สวัสดีค่ะ ข้อนี้ก็จะเป็นเรื่องของจำนวนจริงเนาะ โดยที่พวกการแยกตัวประกอบอย่างเงี้ย โดยที่เขาบอกว่าถ้า k เป็นจำนวนจริงที่มีค่ามากกว่าหนึ่ง แล้วตัวเนี้ย สมการเนี้ยมันจะมีค่ามากเท่ากับตัวเลือกในข้อใดเนาะ อันเนี้ยเราพี่จะเริ่มในจากข้อสี่กับข้อห้าเลย ก็คือไม่ว่าจะจัดรูปยังไงนะคะ การที่เราแยกตัวประกอบแล้วอะหรืออย่างเงี้ยไม่น่าจะมีค่าเท่ากับ ซี เค หนึ่ง โอเคกำลังเจ็ดได้เนาะ ก็คือมันดูเป็นไปไม่ได้ ก็เลยคิดว่าข้อสี่กับข้อห้านี่คือเป็นไปไม่ได้ อันนี้เราก็จะมาดูเป็นพิเศษในข้อหนึ่ง สอง สาม โดยในข้อตอนนี้จากตัวเลือกที่ที่เป็นไปได้นอกจากอันนี้มันเป็น k กำลังแปดเนาะ แล้วก็ k กำลังแปดเป็นพจน์ที่มีค่าสูงสุด ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็น k กำลังแปดเหมือนกัน นี่ก็เป็น k กำลังแปด k กำลังเจ็ดเนาะ คือ k กำลังเจ็ดอะพอ พอมันคูณเข้าไปมันจะได้ประมาณ k กำลังแปด k ใช่ไหม แล้วก็ k ลบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คือเราจะเห็นพอตัดตัดกันแล้วอะเมื่อเหมือนพจน์ตัวหน้าที่มันหารแปดหารหนึ่งเงี้ย มันค่าที่มันเป็นไปได้มันน่าจะได้ k กำลังเจ็ดมากที่สุด แต่ว่าในส่วนของข้อสองใช่ไหม อันเนี้ยข้อสามก็เหมือนกันก็คือ k กำลังแปดหาร k ลบหนึ่งก็คือ k มันเป็นค่าแปดแล้วก็หารไปหนึ่งก็คือเหมือนแปดลบออกไปหนึ่งอะค่าประมาณนะก็คือมันไม่สามารถใช้ แต่วันนี้คือเพื่อความรวดเร็วเราก็เลยประมาณว่าจะใช้สูตรจริงๆอะไรประมาณเนี้ย คาดการเอากะกะเอา แต่จริงๆมันไม่ได้ค่ามันเป็น exact แต่ว่านั่นน่ะพจน์ก็คือแปดลบออกไปหนึ่งมันได้ k ประมาณ k กำลังเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าน่าจะมีตัวลบ k บาบาบาอะไรออกไปอีก ส่วนนี้ เพราะฉะนั้นนะอันเนี้ยพจน์ข้างหน้ามันเป็น k กำลังแปดใช่ไหม ในส่วนของข้อสองอ่ะ มันเป็น k กำลังคูณ k กำลังแปดลบหนึ่งอ่ะ มันก็พอคูณเข้าไปมันจะได้ k กำลังเก้า แล้วก็หารอีก k ลบหนึ่งได้ k กำลังแปด คือตอนเนี้ยก็คือคิดว่าตอบข้อสองนะ แต่อันเนี้ยเพื่อที่อันนี้คือเรารู้แล้วว่าตอบข้อสอง แต่ว่าคือพี่อยากจะแยกตัวประกอบให้ดูว่ามันเท่ากันยังไง แต่ว่ามันตอบข้อสองจริงๆก็ถ้าใครไม่อยากรู้วิธีลึกๆก็ออกไปได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเราเห็นได้ว่า k มันมีทุกพจน์ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น k บวกหนึ่ง ดึง k ออกมา ก็คือลบหนึ่งออกไปทุกพจน์ กำลังสาม กำลังสี่ k กำลังห้า k กำลังหก และ k กำลังเจ็ด จัดรูป โดยการ จะจัดยังไงก็ได้นี้เป็นความความชอบส่วนบุคคล อันนี้พี่จะจัดเป็นสองวงก็คือเป็นอย่างนี้กับอย่างนี้ ก็อันนี้ก็จะดึง k ออกมานะจ๊ะก็จะได้ อืมหนึ่ง k กำลังสี่ ก็ได้ k คูณหนึ่งบวก k กำลังสี่ได้หนึ่งบวก k บวก k กำลังสองบวก k กำลังสาม อันนี้ก็จะดึงได้ดึงแบบเดิมนะคะ k กำลังสองในจากอันนี้ ได้ k คูณหนึ่งบวก k กำลังสี่คูณหนึ่งบวก k บวก k กำลังสองคูณหนึ่ง บวก k ก็จะได้ k คูณหนึ่งบวก k กำลังสี่ หนึ่งบวก k กำลังสองแล้วก็หนึ่งบวก k มันดูจะยังไม่เท่ากับข้อสองใช่ไหมแต่จริงๆก็คือเราจะต้องมาทำการหารข้อสองเข้าไปอีกเนาะ ก็คือข้อสองเนี่ยเราก็จะเป็น หน้ากำลังเราใช้สูตรหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองในการแยกตัวประกอบแล้วก็ตัดนะก็คือ k k กำลังแปดลบหนึ่ง หารด้วย k ลบหนึ่งอย่าง k กำลังแปดเนี่ยมันก็จะมีได้แยกได้เป็น k กำลัง สี่ หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังก็จะได้พอแยกกันเป็น k กำลังสี่บวกลบหนึ่งเป็น k กำลังสี่บวกหนึ่งได้ k กำลังสองลบหนึ่ง k กำลังสองบวกหนึ่ง แล้วพอทีนี้ก็เป็น k ลบหนึ่ง k บวกหนึ่ง k กำลังสองบวกหนึ่ง k กำลังสี่บวกหนึ่ง ก็จะได้แล้วก็คือ เราอะ จะได้ละ k คูณ k ลบหนึ่งคูณ k บวกหนึ่งคูณ k กำลังสอง บวกหนึ่งคูณ k กำลังสี่บวกหนึ่ง หาร k ลบหนึ่ง ตัดตัด ค่ามันถ้ามันเท่ากันเลยยากก็คือมีการสลับออเดอร์นิดหนึ่งขอบคุณค่ะ